อ้ายนอนไปใส่ล่ะ
ฮะ อย่าง
เอ้าไม่หลียังอยู่หัน
กำลังจัดหมูยอเพิ่งออกจากเตามาห่อนหอมหวนหวนเลย
โอ้ยมาจัดโปรให้ก่อน
โอ้ยยังอีก
ลูกค้าเพิ่นบอกว่าอยากได้โปรหมูยอแบบจุกๆ เพิ่นสิเอาไปเลี้ยงพี่น้องเพิ่นสงกรานต์เนี่ย
ปาด
มีให้เพิ่นอยู่บ่
พี่น้องจังหวัดใดเนาะขอโปรสงกรานต์จุกๆอีกแล้วเมื่อก่อนพี่น้องไทยกรุงเทพนะสั่งไปแล้วได้รอบหนึ่ง
เอาแบบจุกๆเลย บ่โปรอีหยังอ่ะ
โปรจุกๆหมูยอนี่เลย เรียงราบสาบหมูยอแทงละเคิงกิโล แบบนี้นะใครชอบหมูยอหนังเอาหนังหมูล้วนใครชอบพริกไทยดำเอาพริกไทยดำล้วนนะอยากได้โปรจุกๆ
แมน
ปกติหน้าร้านขายแท่งเท่าไหร่ครึ่งกิโลเนี่ย
220
220 บาทวันนี้เอาหมูยอไปไหมราคาส่งเอาไหม
เอาแล้วเนาะ
เอาไปเลยจาก220เหลือแท่งละ99 บาท
ป๊าด
วันนี้แท่งเดียวบ่พ่อบอกเลยพี่น้องหลายคนนั่นบอ
แมน
ตะกร้านี้จัดไปให้เลย10แท่งแท่งละครึ่งกิโล10 แท่งปกติเขาขายแท่งละไหน
10 แท่ง ปกติแท่งละ220 เลยเด้
220 10 แท่งจักบาท
10แท่ง2,200
สั่งวันนี้กดตะกร้ามุมซ้ายมือ
ได้เท่าใด
จาก 2,200 เหลือ999 บาท
ป๊าด
เลือกสูตรเอาได้เลยชอบหมูยอหนังเอาหนังล้วน
จัมโบ้พร้อมนะ
ของแท้ ของแท้
ป๊า
ไปเลี้ยงพี่น้องไงอันเนี้ยหมูยอเราจะพักไว้ก่อนเอาไปแช่ตู้เย็นนะครับก่อนส่งไม่ต้องกลัวเสียหมูยอเราแช่ฟิตติดลบ20
ด
องศาแข็งโป๊กก่อนส่งสบายใจสงกรานต์รีบสั่งนะบ่แม่นสงกรานต์เล่นน้ำอยู่แล้วมาสั่งเด้บ่ได้กินเด้เดี๋ยวไปกินหุ่นปีใหม่ได้เจ้า